ออกมา
โอ้โ
โอ
ขอเสี
้
ห
ยงกรี๊ดดังให้กับปอนและก็ภูวินค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
อุ๊ยวันนี้น่ารักกันจังเลยอ่ะ
โอ้แต่นี่ปากหวานปากหวาน
ฮะ
ปากหวาน
ปากหวานปากหวานอยู่แล้ว
เออเอ อ
วันนี้ทุกคนต้องน่ารักอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทุกคนค่ะมาร่วมยินดีนะคะกับ Friends of Innisfree ค่ะ หล่อมากเหมาะสมมากนะคะทุกคนค่ะเหมาะสมไหม หล่อไหม ปอนภูวินเนาะ จ้า อย่ามารวมดิฉันเข้าไปนะคะ
แต่จริงๆแล้วตอนแรกที่ได้รู้ว่าเป็น friend Innisfree เนี่ยตอนแรกแอบเสียวมากเลยนะเพราะว่า
ค่ะ จ้ะ
ยังไงครับ
พวกรุ่นพี่เราก็ set standard ไว้สูงมาก
ใช่ครับ
พี่เฟอร์พี่ตังหน้าเขาเนียนมากทั้งสองคน
ถูกต้องเราก็ไม่แพ้สองคนเราก็ไม่แพ้เหมือนกัน
โอ้โหแต่พอแบบพอตอนแรกรู้ว่าจะได้มาเป็น friend ใช่ไหมเราก็คิดว่า หน้าเราจะเนียนสู้เขาได้หรือเปล่าหน้าเราจะดีสู้เขาได้หรือเปล่า
โอ้โห
ปรากฏว่าสู้ได้แน่นอนเพราะว่าเราใช้
Innisfree ครับ
Innisfree ครับ
นี่ไงนะคะอ่ะวันนี้นะคะทุกคนนะคะมากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยมารอกันตื่นเต้นไหมคะสองคนจ๊ะ
ผมนี่
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับก็จริงๆแล้วผมเห็นตอนที่ผมมาเนี่ยฝนตกด้วยก็อยากให้ทุกคนมากันยังไงครับผมตากฝนกันมาเนี่ย
ค่ะ พายเรือกันเข้ามาใช่ไหมพายเรือกันเข้ามาเนาะจอดไว้ที่หน้าห้างนะคะแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้กลับบ้านไปต้องถ่อเรือกลับด้วยฝนหยุดหรือยังคะ อ๋อยังตกอยู่เหรอหยุดแล้วหยุดแล้วนะคะฝนยังเป็นใจเลยเหมือนเป็นการพรมน้ำมนต์ให้กับ Friends of Innisfree สองคนนะคะอ่ะโอเคเป็นยังไงบ้างคะเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับ Innisfree Thailand ด้วย ค่ะ
ครับผมใช่ครับก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราสองคนได้ร่วมงานกับ Innisfree เรารู้สึกว่าเฮ้ย แบบเป็นเกียรติมากๆและดีใจมากๆเลยที่เขาเลือกพวกผมทั้งสองคนครับผม
ค่ะ
ครับผม ก็ดีใจมากๆครับที่ได้มีส่วนหนึ่งมาร่วมงานกับ Innisfree ครับผมแล้วก็ได้มาเจอแฟนๆที่น่ารักทุกคนด้วยครับ
ก็ต้องขอบคุณนะคะทาง Innisfree นะคะไม่งั้นก็เราก็จะไม่ได้มาเจอปอนภูวินเนาะทุกคนเนาะ
ไหนไหนขอเสียงคนใช้ Innisfree หน่อย
นี่แน่นี่แน่เจอกันเข้าไปเจอกันเข้าไปนะคะ
เลิศไม่ไหว
อ่ะเพื่อนะคะเป็นการให้มันรู้สึกว่าสมมงสักหน่อยสมมงสำหรับ Friends of Innisfree ทั้งสองท่านสักหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับผม
วันนี้ค่ะถือว่าเป็นรอบโชว์ความสามารถพิเศษด้วย
รอบโชว์ความสามารถพิเศษเลยเหรอ
โอ้โห
คุณค่ะถ้าเกิดว่าจะให้พูดขึ้นมาว่ารอบโชว์ความสามารถพิเศษคุณคิดว่าปอนภูวินจะโชว์อะไร ถ้าเป็นปอนก่อนเดี๋ยวให้ปอนก่อน
แป๊บนึงนะ
ผมร้องเพลงภูวินเต้นนะครับผม
ถ้าบอกว่าเป็นปอนแล้วตอบว่าเต้นเนี่ยผมยังโอเคนะแต่ตอบปอนภูวินแล้วเป็นเต้นเนี่ยนะ
เอา
อาจจะเป็นทักษะใหม่ที่คุณฝึกมาแล้ว
อ๋อ
อาจจะเป็นทักษะใหม่ที่คุณฝึกมาแล้วถ้าเป็นปอนน่าจะเป็นอะไรคะ เป็นการเต้นอ่ะจริงไหมคุณปอนวันนี้ค่ะ
ครับ
talent ของคุณเป็นการเต้น
เป็นการเต้นครับผมยอมรับครับผมยอมรับตื่นเต้นมากเลยอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมแอบซ้อมตอนอยู่ข้างบนอยู่นะเนี่ยก็คือซ้อมอยู่เกือบเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
ถูกต้องแล้วไม่ได้ซ้อมแค่เพลงเดียวด้วยซ้อมหลายเพลงด้วยเพราะว่าเราจะมีเพลงแบบ
พอซ้อมไปซ้อมมา
random มา random เพลงอะไรขึ้นมาปอนต้องเต้นให้ได้
โอ้
วินี่ถือว่าคุ้มทุกคนมากเลยนะไม่เคยมีอีเวนต์ไหนที่เรามาแล้วเต้นให้คนดูนะ
ได้เต้นเลยขนาด โอ้สุด
แม้กระทั่งเพลงเสียงนกกรง รอก่อน
โอ้
มันอาจจะมีมาก็ได้นะคะมันอาจจะมีมาก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราให้นะคะเพลงมาเป็นการ random นะคะแล้วปอนต้องเต้นตามเพลงเหล่านั้นให้ได้
ผมฝากหน่อยผมฝาก
ครับ
โอเคผู้วินแอบโยกอยู่ข้างให้กำลังใจเนาะได้เลยนะคะ โอเคถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว music มา
โอ้โห โง่เท่สุดๆเท่สุดๆแล้วทำไมผมต้องเต้นคุณบอกไม่รู้สิ
เพลงนี้ผมยังไม่ได้ซ้อมมาเต้นไม่เป็นเลย
เต้นไปเลยเต้นไปเลย
โง่
แบบนี้
ลืมแล้วว่าเป็นไง
ขอเสียงปรบมือให้ปอนหน่อยค่ะ ปรบมือให้ภูวินด้วยขนาดภูวินไม่ได้ซ้อมมาปอนยังโยนให้ภูวินเต้น
แป๊บนึงนะ เมื่อกี้เราคุยไม่ใช่เหรอ
อันนี้เรียกว่าเขาเรียกว่าออเดิร์ฟไง
อ๋อ
spoil นิด spoil หน่อยให้คนได้ดู
ค่ะ
จริงแล้วเสียดายเดจายูเราไม่มีผมยาวเนาะผมยาวๆไม่พอที่จะแบบ
สะบัดเหรอ
เออ
เอาเป็นงานหน้า เอาเป็นงานหน้าจะจัดให้เต็มสูตรจะจัดให้เต็ม stream เลยนะคะปอนเต้นเก่งไหมพวกเรา เก่งมากนะคะเก่งมากอันนี้เป็นทักษะของปอนคุณคิดว่าภูวินจะโชว์ talent อะไร เต้นอีกแล้ว ถ้าเขาจะเต้นเขาก็เต้นพร้อมกันไปแล้วค่ะคุณ มันน่าจะเป็นทักษะอื่นบ้างคุณคิดว่าภูวินจะทำอะไร
ครับ
ไอ้นะคะ
อะไรอ่ะ
มีคนบอกว่าเล่นเปียโนเป็นโน
เล่นเปียโนไหมอะไรมีหลายคนตะโกนขึ้นมาทักษะที่ภูวินจะโชว์คือยืนหล่อๆ แล้วทักษะนี้ค่อนข้างทำได้ดีด้วย
ทำได้ดีแล้วจริงๆจริงๆแค่ยืนก็หล่อแล้ว
ค่อนข้างทำได้ดีด้วย เออ
แต่ต้องมีโชว์สักหน่อย
อ่ะวันนี้นะคะแฟนๆมากันเยอะแยะมากมายนะคะ
อย่าเลย
แล้วก็อาจจะมีแฟนๆอินเตอร์ด้วยนะคะ เป็น international fans นะคะภูวินเมื่อไหร่ที่มีภูวินมาดิฉันคือวางใจเลย
ครับ
ให้ภูวินนะคะได้ speak English พูดภาษาอังกฤษกับเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะ
ครับ
โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ภูวินนะคะ ทักทายแฟนๆนะคะเป็นภาษาอังกฤษซะหน่อยค่ะ
แม้อยู่ๆก็ปากแห้งขึ้นมาเลย
เออ
Hi everyone, how are you guys?
Hello, any international fans here? Oh my God!
Okay, so they told me to speak English, but I don't necessarily know what to say. So, hi everyone. ขอเสียงหน่อยครับเออเราต้องพูดภาษาไทยด้วยนะ ขอเสียงหน่อย Can I hear your voices? ครับผม
โอเค ประมาณนี้อ่ะทักทายแฟนๆนะคะ ว่าแฟนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างอะไรยังไงขอเสียงหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีนะคะแฟนๆชาวจีนไหม这里有中国粉丝们吗？有哪里呢？中国粉丝们在哪里呢？โอเคค่ะภาษีได้พูดไปแล้วนิดหน่อยภูวินต้องสืบสานต่อนะคะในการพูดภาษาจีนนะคะทักทายแฟนๆด้วยนะคะอ่ะภูวินเชิญเลย
大家好，你们今天好不好？จริงๆแล้วเราก็เพิ่งกลับมาจากมาเก๊าเนาะก็
ใช่ใช่ใช่
2-3 วันที่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่ครับ ก็ไปเจอแฟนคลับจีนแล้วเราก็พูดภาษาไทยทำไมเนี่ย ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทำไมวะขอบคุณภาษาไทยอะไรนะ
你好，你好，โอเค
你好谢谢你们
โอเค谢谢你们了นะคะ
你
我和你
ไม่รู้แล้วว่าช็อตแล้วอะ
ไม่ละข้างบนตะโกนลงมาอาอีเหรอ
我爱你我爱你
อ๋อบอกไอ้นี่อันนี้ว่าเรียกป้าหนูว่าตะโกนมาเรียกป้าอาอีอ๋อไม่ใช่我爱你不是阿姨是吧โอเค我爱你ก็คือฉันรักคุณ
我爱你ครับใช่ครับคุณ
นะคะฉันรักคุณฉันรักคุณภาษาเกาหลีพูดไงนะ
สระเอสระเอ
เอา
สระเอ
อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อกี้กำลังจะพูดอันยองฮันเซโย
สระเอ
ก็คงไม่น่าใช่เนาะ
นะคะอ่ะในวันนี้ค่ะนะคะทั้งสองคนนะคะ เต้นก่อนแล้วร้องเพลงก่อนแล้วทักทายแฟนๆก่อนแล้วนะคะ skill มากันเต็มที่จริงๆนะคะแต่ว่าความพิเศษยังไม่หมดเท่านั้นค่ะคุณค่ะ
ครับ
ครับผม
วันนี้มีความพิเศษอะไรมามอบให้กับทุกคนอีกคะ
ครับผมวันนี้นะผมเราสองคนก็มากับ INNISFREE นะผมเราก็มีตัววิตามินซีนะครับผมSkin Tea Enzyme Brightening Serum นะครับผมมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
นี่ถามหน่อยมีใครได้ลองใช้ยัง ลองแล้วเป็นไงเป็นไง เพราะว่าเราสองคนเนี่ยลองใช้เนี่ยผิวมันไม่ใช่ผิว เนื้อมันบางเบามากคือนี่ชอบที่สุดคือมันซึมเร็วมาก
บางเบามาก ใช่ครับผมเหมาะสำหรับไม่ว่าทุกสภาพผิวเลยครับผมไม่ว่าจะผิวหมองคล้ำหรือว่ามีจุดด่างดำก็สามารถใช้ได้ครับผมหายด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็บอกเลยว่าใช้แล้วเนี่ยจะเดบิวต์ผิว bright 4 เท่าภายใน 4 สัปดาห์ อันนี้ถ้าไม่เชื่อพวกเราไม่เป็นไร ลองเอาไปใช้ดู 4 สัปดาห์หลังจากนี้ค่อยมาว่ากันคุณเห็นผลแน่นอน
ใช่ครับ
นะคะเหมาะสำหรับทุกคนเลยจริงๆนะคะแล้วก็ยิ่งเป็นปอนด์ภูวินด้วยเนาะที่ช่วงนี้นะคะก็มีการทำงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะแล้วก็โดยเฉพาะภูวินเรียนหนังสือไปด้วยเมื่อสักครู่นี้ก็คือเพิ่งไปมหาวิทยาลัยมาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับผมกลับมาจากหมอครับรอฝนตกพอดีดีนะหนีทัน
ค่ะ โอเคกลับมาที่นี่นะคะก็คือว่าลง INNISFREE เลย
ใช
นะคะเพื่อให้อยู่ผิว
่
bright นะคะทุกคนอย่าลืมไปใช้นะคะเดบิวต์ผิว bright นะคะ4เท่าใน4สัปดาห์นะคะของดีๆแบบนี้นะคะต้องไปหาซื้อมาใช้คุณขาเขาทาลงไปแล้วคุณว่ามันแบบว่ายังไงคุณลองเอามือไปแตะสัมผัสขอผมจับขอผม touch
โอ้โห
ยังไง
นุ่มมากเลยครับผม
นี่ไง
สุดยอดเลยครับ
นะครับลุงนี่คือมือผมอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ผิวคนอ่ะนุ่มอยู่แล้วพอยิ่งใช้
เอา
INNISFREE ก็คือยิ่งนุ่มเลย
แล้วคุณไม่รู้ก็ได้ยังไงว่าผิวเขานุ่มอยู่แล้ว คุณไม่รู้ก็ดีท่าไหน
โอ้โห โอ้โหอยู่ด้วยกันมา3 ปีแล้วครับผมก็ต้องรู้อยู่แล้ว
มันก็ต้องรู้กันบ้างแหละว่าผิวตรงส่วนไหนจะนุ่มเป็นพิเศษ
ใช่ครับใช่
เอ๊ะ เอ๊ะ
ทั้งตัวทั้งตัวนะคะอ่ะของดีๆแบบนี้นะคะไปหาซื้อมาใช้กันได้นะใครค่ะที่อยากมีผิวดีนะคะแบบทั้งสองคนนะคะวันนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะมาให้เลือกช็อปกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ครับ
นะคะตัว Vita C Serum Special Set ค่ะจากราคาปกตินะคะ 2,750 บาทนะคะวันนี้ค่ะเหลือเพียง 1,080 บาทเท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะคะช็อป Beautrium Special Set นะคะราคาพิเศษค่ะ399 บาทนะคะจากปกตินะคะ755 บาทค่ะ เรียบร้อยนะโชว์เสร็จเรียบร้อยเนาะโชว์เสร็จแล้วก็รีบเก็บนะคะเพราะว่าหลายคนก็อยากได้เหมือนกันนะคะตอนนี้ต้องไปหาซื้อหาใช้กันนะคะอ่ะโอเคนะคะทั้งสองคนนะคะมายืนยันแล้วนะคะว่าสามารถเดบิวต์ผิว bright ได้ภายใน4สัปดาห์
ครับผม
นะคะอ่ะโอเคทุกคนไปหาซื้อมาใช้กันเรียบร้อยต่อไปค่ะเล่นเกมกันดีกว่าวันนี้มีเกมมาให้เล่นด้วย
ใช่ครับ
ครับผมได้เลยครับ
นะคะมีเกมมาให้เล่นด้วยให้ทั้งสองคนเขาได้แบบสัมผัสเนื้อสัมผัสผิวกันสักหน่อยเลยเกมนี้บอกให้มันต้องมีการสัมผัสเนื้อสัมผัสผิว
เกมอะไรเหรอครับผม
เกมชื่อว่าดูโอดูใจ
อ่าดูโอ้ดูใจ
ดูโอดูใจ
ดูโอดูใจนะคะเราจะมาดูใจกันเหรอเราจะมาทำอะไรกันนะนะคะเกมนี้ง่ายๆค่ะมันคือเกมวาดรูป
อ่าฮะ ครับแล้วก็เอา
โอ้ทำอย่างกับไม่รู้เลยสคริปต์ก็อ่านกันมาแล้ว
<laughs> อ๋อเราทำไปรู้ได้เหรอ
ถ้าไม่รู้ได้
โอเคครับ
อ๋อนี่
เกมนี้ ใช่นะลักษณะว่าเกมนี้นะคะจะต้องเล่นพร้อมกันทั้งสองคนเนี่ยจะต้องวาดรูปพร้อมกันแต่ว่ามือเนี่ยจะผูกอยู่ด้วยกันด้วย
ครับ ครับผม
โอเคเลย
และสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือเอาสองคนที่วาดรูปไม่ค่อยได้มาอยู่แล้วแล้วก็ทำให้เขาวาดรูปไม่ได้มากกว่าเดิมไปอีก
ค่ะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยถนัดมือขวาถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถนัดมือขวาแสดงว่าต้องมีคนหนึ่งเนี่ยเสียสละเพื่อเป็นมือซ้าย
อ่
อ่า
ใครจะเสียสละไหนลองตกลงกันสิจ๊ะ
า ถ้างั้นผมเลือกเป็นผมเองแล้วกันครับเพราะว่าคือผมคิดว่าถ้าผมใช้มือซ้ายอาจจะวาดสวยขึ้นก็ได้ใครจะรู้
อ่ะ
ทักษะในการวาดรูปของเขาค่ะคุณขาเป็นยังไงบ้าง
เขาวาดรูปได้ครับเขาวาดรูปโอเคแต่เมื่อกี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจริงๆแล้วผม น่าจะรีบเสนอไปก่อนคนจากที่คนไม่คาดหวังกับการวาดรูปผมอยู่แล้วเขาจะได้ไม่ต้องคาดหวังมากกว่าเดิม
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยนะมือขวาด้วยมือถนัดด้วยวาดออกมาเละตุ้มเป๊ะเนี่ยคนก็จะคอมเมนต์เราได้แต่ถ้าเป็นปอนปุ๊บมือซ้ายก็ยังว่าเอ้ย
ใช่ ใช่ คุณ
มือซ้าย
อ๋อ
วางแผนหลายชั้นเหมือนกันนะ
เฮ้ยก็นิดหน่อยอาจจะว่าสวยขึ้นก็ได้เนี่ยว่าหัวใจว่าหัวใจ
อาจจะถือว่าคุณปอนเสียสละให้นะคะว่าเป็นมือซ้ายนะคะแต่ว่าทั้งสองคนนะคะจะได้คำที่ไม่เหมือนกันเข้าใจไหมภูวิน
ครับผม
ครับผม
ต้องวาดคำของภูวินปอนต้องวาดคำของปอนแสดงว่ามือเนี่ยมันจะไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่
ครับ
ได้ครับ
สมมติว่าโจทย์คือหัวใจจะไม่ใช่หัวใจของคนทั้งสองคน
โอ้โห
เข้าใจไหมคนหนึ่งอาจจะเป็นหัวใจคนหนึ่งอาจจะเป็นไข่ดาวอะไรว่าไป
แต่ว่ามือผูกกันอยู่
ใช่มือผูกกันอยู่
ก็คือต้องสู้
ถูกพยายามวาดออกมาให้ได้นะคะด้านล่างนะคะขออนุญาตเป็นผู้ร่วมทายนะคะว่าเขาวาดรูปอะไรออกมานะ
กันอย่างนั้นโอ้โห
ตอนนี้เริ่มสงสารคนทายแล้วว่าเขาจะทายถูกไหมว่าเราวาดอะไร
คะ ค่ะอย่าว่าแต่คนทายเลยค่ะดิฉันก็สงสารท่านผู้บริหารทั้งหลายด้วยนะคะว่าจะทายกันออกไหมว่าวาดรูปอะไรออกมาอ่ะอุปกรณ์ขึ้นมาเลยค่ะเป็นบอร์ดนะคะเป็นบอร์ดแบบนี้ทั้งสองคนเดี๋ยวจะต้องผูกมือติดไว้ด้วยกันนะคะ เอาเป็นว่าฝั่งภูวินทายรูปของภูวินนะคะฝั่งปอนทายรูปของปอนดีกว่านะคะอ่ะผูกติดกันก่อนเลย
โอเคเลย
จ้ะ ค่ะผูกเป็นเงื่อนตายเลยเนาะไม่ต้องให้แกะออกจากกันต้องอยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิตนะคะ อ่ะบอร์ดไปคุณพี่
โอ้ยโอ้ย
จ้ะ ตรงกลางเลย คุณพี่ต้องถอยหน่อยไหมเดี๋ยวน้องตกเวทีได้ค่ะ อ่ะเราสองคนไปยืนข้างหน้าครับ
ครับ
ครับผมเราก็ใช้มือของ
แบบนี้อ๋อ ปะโทกติกากำหนดขึ้นมาทำไม อ่ะสมมติว่าคุณมาทางนี้ก่อนด้านหน้าทางนี้ก่อน เพราะว่ามาอ้อมมาค่ะอ้อมมาค่ะอ้อมมาค่ะอ่ะใช่ใช่
ก็ไม่ได้ด้วยอ่ะ
แบบนี้ถูกต้องแล้วคุณเนี่ยต้องแย่งกันเพื่อวาดบนนี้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 นะคะแล้วด้านหลังเนี่ยต้องช่วยกันทายว่าฝั่งภูวินวาดรูปอะไรแล้วฝั่งปอนปอนวาดรูปอะไรเข้าใจไหมคะเดี๋ยวฉันดูซิ
เออ
ได้ไหม คลายหน่อยแป๊บนึงนะ โอเคขอปากกาให้ทั้งคู่เลยค่ะ เตรียมตัวนะคะถ้าด้านล่างนะคะตอบไม่ได้นะคะเราจะขึ้น blacklist ไปเลยแล้วก็ครั้งหน้าเราจะไม่อนุญาตให้เข้างาน นะ รอเล่นนะรอเล่นนะไม่ได้หรอกนะคะอ่ะเห็นแล้วเนาะคำแรกนะคะ30 วินาทีนะคะคำแรกของทั้งคู่คำแรกของปอนและคำแรกของภูวินถ้าพร้อมแล้วไปค่ะจับเวลา30
โอ้ทำไงเนี่ย
วิจ้ะ แล้วเพลงเขาอะ เราก็เอาตื่นเต้นมาน้องจะได้แบบว่า ยังไง เฮ้ย
รู้ไหมเนี่ยมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าคืออะไร
อุ้ยเก่งนะ เก่งนะวาดเก่งนะ
อันนี้คือคำแรกอย่างเดียวป่ะครับหรือว่าวาดเรื่อยๆเลย
คำแรกอย่างเดียวจ้ะคำแรกอย่างเดียวอีก10วิค่ะคุณขา
โอ้แล้วจะวาดยังไงให้รู้เนี่ย
คำแรกอย่างเดียวนะคำแรกอย่างเดียวก่อนนะคะ
ครับผมครับมาเอ๊ะเอ๊ะ
5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่
ขออนุญาตอ่ะพอภูวินเปิดตัวมาทางด้านนี้มาลูกมา
ได้มา
โอเค
ครับผม
จ้ะ
จะดูออกไหมเนี่ยว่ามันคืออะไรเริ่มสงสารแล้ว
มันดูกลมๆแต่มันไม่กลม
อ่ะฝั่งที่ภูวินวาด คิดว่าเป็นอะไร หมี
นี้อะไร
หมีอะไร
อันเนี้ยยากสุดแล้ว
ภูวินนะฝั่งภูวินคือฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นนะหมีอะไร หมีกริซลี่
อุ้ย
ทำไมคุณทายว่าหมีกริซลี่
อุ้ยเก่งอ่ะ
อ๋อเพราะว่าเขาชอบกินปลาหมีกริซลี่ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ อุ้ย
เอาล่ะ
เก่งมาก
โอเคดีดีดีขอบคุณมาก
ด้วยอนุภาพของการกลัวเป็นแบ็คลิสต์เนาะเราเลยตอบถูกนะคะปอนล่ะปอนวาดอะไร
เอาละฮะเอาล่ะผมว่าอะไร
ปอนวาดหมีแพนด้าเป็นคำตอบที่
เฮ้ย ถูกครับ
ถูกต้องเก่งมาก
โอ้
แน่ใจนะว่าไม่ได้เห็นใบเมื่อกี้ที่เขาเปิดโชว์อ๋อโอเคนะ
ไม่ได้เห็นเนาะไม่ได้เห็นเนาะอ่ะ
แล้วไปดูหมีแพนด้าผม
โอเคน่ารักนะหมีแพนด้าหมีกริซลี่วาดลงไปนะก็จะมีปลาอยู่ก็แสดงว่าเป็นการบ่งชี้ว่าหมีตัวนี้ชอบกินปลาคือรู้เลยเหรอรู้เลยเหรอ เดาอะเนาะหรือรู้เลย โอเครู้เลยค่ะหมีแพนด้าตาดำๆโอเค
ตาดำๆครับผมแต่ว่าหัวไม่ค่อยกลมเท่าไหร่
ได้มองออกข้อที่2ค่ะเตรียมตัว
มา
มาครับ โอ้โห โอ้โห มา
โอเค30 วินาทีไปค่ะ ไป้า เฮ้ เพลงมันต้องอย่างนี้ดิ ดีดีดีไปเลยเฮ้ โอ้ อะ มาค่ะอีก15 วินาทีค่ะ อุ้ย
ผมวาดไม่สวย
อีก 10 วิค่ะ9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ
ไม่มีใครมีทางเดาของผมถูกแน่นอน
ของฝั่งภูวินเนาะ
มันคืออะไรอ่ะ
ฝั่งภูวินนะคะลักษณะเหมือนเป็นขวด แล้วมีเขียนตัวหนังสือลงไปด้วยแล้วมีคลิปขยือคลิปขยือแล้วก็ชี้ไปตรงกลางแบบนั้นคุณคิดว่าของภูวินคือ ชัดเลยเหรอ ชัดเลยเหรอ ตะโกนดังๆคืออะไรนะ ขวดนม
ขวดนม
ทานโทษงานเขาเนี่ยสีส้มปีเลยคุณขา
ขอ ฉันได้โอกาสอ่านตรงนี้อีกที เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วข
เดี๋ยวขอชื่อเต็ม
อชื่อที่มันเป็นอย่างๆอ่ะนี่
ใช่ไหมไวต้าซีเซรั่มวิตามินซีเซรั่มได้ทั้งหมดถูกต้องค่ะ
มาดีกว่ามา
มาของปอนดีกว่า
มนุษย์ของผมดีกว่า
ฝั่งของปอน
ไหนลองนี่ลองนะตอบมีคนบอกว่าเต้าหู้ ผมจะใบ้ให้ว่ามันเป็น
เออ
ไม่เป็นไรเราสลับกันได้เราสลับกันได้เราสลับกันได้
โอเค
อ่ะไม่เป็นไรดิฉันรู้แล้วว่าเขาวาดอะไร
โอเค
อ่ะทายออกมา
เป็น ตัวการ์ตูนนะผมเป็นตัวการ์ตูน
เพราะที่จริงมันควรจะคู่กันแต่ว่ามันเกิดการ คลาดเคลื่อนเล็กน้อย ไม่เป็นไรยังคู่กันได้อยู่ยังคู่กันได้อยู่เหมือนคนสองคนยังคู่กันได้อยู่ตอนนี้
ยังพูดได้อยู่ โอ้โห
อันนี้ค่ะเป็นตัวการ์ตูนนะปอนบอก
ตัวเหลืองๆอยู่ในน้ำ
สปอนบ๊อบ
เป็ดเปล่าตัวเหลืองๆอยู่ในน้ำอะ
เดี๋ยวดูทรงนั้นไม่น่าจะเป็ดนะดูเหลี่ยมใช่
ไม่ได้ทานโทษ โปเกมอน คือดูอะนะทรงอะมันคล้ายๆสปอนบ๊อบนะแต่ตรงกลางเหมือนยังเป็นหมีแพนด้าเหมือนเดิมเลยนะ
ผมพยายามจะวาดจมูกกับปากไง
เขาบอกว่าอันนี้เป็นสปอนบ๊อบเป็นคำตอบที่
ถูกครับโอ้ย
ถูกต้อง
ผมดีใจนะ
เก่งกันเหมือนกันนะ
ผมดีใจนะที่ยังพอมีคนมองออก
ออกแน่นอนนะคะอ่ะข้อนี้นะคะได้คะแนนไปทั้งคู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวรอบนี้คุณพี่เราลองกลับกระดานไหมให้เขาหันหน้าไปฝั่งคนดูดูไหมแล้วเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราค่อยพลิกให้ดูทีเดียวว่าเป็นรูปอะไรดีกว่าเนาะ
โอเคครับ
พลิกกระดานดูค่ะคุณค่ะพลิกกระดานดูค่ะ โอเค ข้อต่อไปนะคะข้อต่อไป เริ่มค่ะจับเวลา โอ้จริงจังมาก หมายว่าหันมาฝั่งนี้จะขอดูหน้าสักหน่อยทุกคนก้มลงไปไหว้แบบโอ้โหจริงจังกันสุดๆเลยค่ะคุณขา รอบหน้าหันข้างดีกว่าเนาะ รอบหน้าหันข้างดีกว่า รอบหน้าหันข้างดีกว่าโอ๊ยชัดเกินไปของภูวินอ่ะ5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ แก้วของภูวินชัดเกิน เขาก็วาดรูปเก่งเกิน อ่ะพลิกออกมาเลยค่ะ
เอาดี
ฝั่งนู้น
ทายเหมือนกันนะ
ฝั่งนู้นเป็นของภูวินค่ะเอาภูวินก่อน มินเนี่ยนชัดไหม วาดเก่งเนาะ มินเนี่ยน
อยากจะขอโทษทุกคนที่เรียนสายวาดรูปสายศิลปะนะครับผม
ว้าอันนี้ชัดแล้วอันนี้แบบว่าคือทายออกเลยมินเนี่ยนเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะคะถูกต้องนะคะอ่ะฝั่งปอนกันบ้าง
ของผมครับผมเมื่อกี้มีการคลาดเคลื่อนครับครั้งนี้ผมเลยพยายามตั้งใจวาดมากเมื่อกี้ผมพยายามลงทุกรายละเอียดแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
จ้ะคุณขา
เพราะใช้มือซ้ายไงใช้มือซ้าย
เก่งมากอ่ะเก่งมากตอบเลยคุณเก่งมาก
อะไรครับ
อะไรนะ green tea อะไรนะ green tea อะไรนะ green tea seed serum เฮ้ยคุณ
เฮ้ยเขาสุดยอดเลยอ่ะโอ้โห
เขาตอบว่า green tea seed serum เป็นคำตอบที่
ถูกครับ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าประเด็นคือ
เนี่ยผมพยายามวาด IN
ตรงไหนคือที่ระบุก่อน
คือผมวาดเหมือนภูวินเมื่อกี้
และเมื่อกี้มัมหมี่หนึ่งท่านก็อาจจะตอบว่าขวดนม นะตอบว่าขวดนมเหมือนเดิมนะคะถูกต้องค่ะ คะแนนเสมอกันแล้วนะคะตอนนี้ยังไงก็เสมอกันดีเพราะว่าตอบถูกหมดเลยคุณพี่คราวนี้เราหันกระดานหันข้างดีกว่าให้เราได้เห็นหน้าเขาทั้งสองคนแบบว่าเขาตั้งใจกันขนาดไหน
ทำไมรู้สึกว่าความคาดหวังมันสูงจังเลยโอ้
โอ้ my god
ทราบไหมคะ
ทราบแล้วครับ
ข้อสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วจะเวลา30วินาทีค่ะ
ภูวินมิดเลย วางภูวินมิดเลย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ ไหนดิฉันขออนุญาตดูหน่อยสิ มองไม่เห็นนะอันนี้มองไม่เห็นนะ อันนี้ใครวาด
ว่าอะไรนี่ผมว่า
อันนี้ภูวินวาดคุณคิดว่าภูวินวาดอะไร อันนี้ใครวาด ใครวาด ใครวาดยอมรับมาซะดีๆ
ผมวาดเองครับ
ปอนวาด
ภูวินครับ
ปอนวาดคุณคิดว่าปอนวาดอะไร พี่ก่อนสิ
โอ้เธอแรงจัด
ไม่ไล่ดีเหมือนฉันมากกว่าอีกนะ
โอ้
เธอทายเกือบถูกเลยฝั่งนี้ปอนไอภูวินวาด
ครับ
ด้านล่างตอบว่าปอนนะคะเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
เอ้ยเป็นปอนแบบน่ารักทรงผมเนี่ยก็คือชัดเลยเนาะนะคะฝั่งนี้บ้างปอนน่าจะวาดพี่กติแหละเนาะ เนาะปอนลักษณะรายละเอียดไหนลองอธิบายสิรูปนี้
ครับผมก็คืออย่างผมอาจจะเป็นทรงหน้ากรามนะแต่ภูวินจะหน้าออกแนว วีวีหน่อยแต่ว่าผมวาดไม่ค่อยถนัดก็เลยแบบวางเป็นอย่างนี้แล้วคือตาเขาอ่ะจะเป็นแบบมีความหันมาสิ จะ
อ่า
มีความสองชั้นหน่อยๆครับผม
ค่ะ
แล้วเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองปากเขาจะแบบนิ่งๆบึ้งๆอย่างนี้แต่คือผมเป็นคนวาดรูปไม่เก่งไม่รู้จะวาดผมยังไงก็คือวาดน้อยๆแล้วแบบชี้ออกอย่างนี้นี่
อ๋อ ค่ะ
จริงๆแล้วผมของผมก็แอบเติม detail นิดนึงครับผมของปอนต้องมีผมปิดตาตลอดเวลาครับผมแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องมีเสียงพี่แจ็คมาครับว่าแบบไปตัดผมได้แล้ว เพราะผมมันบังตา
เดี๋ยวผมจะไปตัดผมนะฮะ
อ่ะฝั่งนี้นะพี่แจ็คพูดไม่เชื่อภูวินพูดคำเดียวจะไปตัดผมเลยคิดดูสิ พี่แจ็คอยู่ไหนปอนไปตัดผมนะเฉยๆยังภูวินไปตัดผมได้เดี๋ยวไปตัด แต่ฝั่งนี้มันเหมือนก๊อตจิมากกว่าเนาะ เหมือนก๊อตจิมากกว่าอ่ะปอนวาดภูวินถูกต้องค่ะ โอเคเก่งมากทั้งสองคนนะคะ ทำให้ทางด้านล่างตอบถูกหมดเลยคุณคิดว่าเขาเก่งหรือว่าพวกเราเก่ง พวกเราแหละเนาะพวกเราแหละเก่งที่ตอบถูกนะคะโอเค ฝากเอาไว้ในใจ เธอ
โอ้
จ้าแอมมาดูชุดนะใช่แอมไหมวันนี้
เออใช่ครับพี่แอม
ใช่ครับใช่ครับ
จ้า แอมมาดูไหนขอดูหน่อยนะ
อืม
โอเคไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
โอเค
นะคะขอเสียงปรบมือให้ปอนแล้วก็คุณวินหน่อยจ้า ไม่มีใครทำโทษอ่ะคุณพี่ แต่ก็ต้องทำแหละเนาะเพราะว่าสคริปต์เขียนมาแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเพราะว่าถ้าไม่ใช่เพราะว่าถ้าไม่ทำนะคะเดี๋ยวเขาไม่จ่ายค่าตัวดิฉัน
ล็อกมง อ๋อ
เพราะหาว่าสคริปต์ออกไม่หมดนะคะดังนั้นขอบทลงโทษหน่อยคุณพี่ลงไปหมดแล้วค่ะ
โอเค อ่า ก็คือพวกผมไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่มีสิทธิ์
ไม่มี
ได้ครับถูกล็อกมาแล้ว
ค่ะ บทลงโทษแบบน่ารักน่ารักนะคะพวกคุณนะคะต้องทำหน้าตามอีโมจิทั้ง3หน้านี้นะคะเริ่มต้นที่หน้านี้ก่อน
ครับ
พร้อมนะ
ครับ
ทำโอเคมา
โอเค
โอเค
ค้างไว้5วินาทีฉันจะเป็นคนนับนะคะ
โอ้5 วินาที
รูปแรกนะพร้อม1 2 3 1 2 3 4 5ใครเหมือนฝาก ภูวิน ปอน
อะไรครับว่าไงครับ
ก็ไม่ปอนกับภูวินแหละเนาะ
ว่าไงครับ
รูปต่อไปอีโมจิต่อไป
อุ้ยอันนี้มันคือหน้าอะไรอ่ะ
ทำหน้าปรีปรี
ผีผี
ผี บรีบรี
โอเคทำหน้าแบบบรีบรีนะคะบรีบรีพร้อม1 2 3 1 2 3 4 5ทำหน้าแบบบรีบรีนะคะทำหน้าแบบบรีบรี
บรีบรี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปากจูวะ
อ๋อปักจูปักจู feel ส่งจุ๊บนะคะรูปต่อไปปักจู
อ่า
feel ส่งจุ๊บพร้อม1 2 3 แบบน่ารักน่ารักขอเสียงปรบมือให้ปอนแล้วก็ภูวินหน่อยจ้า
เสียงกรี๊ดผู้ใดเนาะ
ไม่
เสียงอยู่ใส
และกรี๊ดอะตรงนั้นอะคือให้กำลังใจเนาะหนูไม่ได้โดนเหยียบท้องเหยียบเท้าอะไรเนาะ นะคะคนไทยคนแรกเลยที่โดนเหยียบเท้าตรงนั้นนะคะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวให้ปอนด์ภูวินพักแป๊บนึงค่ะ
ได้ครับ
จ้าเชิญเลยเดี๋ยวฉันอธิบายกติกาต่อนะคะต่อไปนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมาเลยแป๊บเดียวค่ะแป๊บ5